Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting
สวัสดีครับ มาพบกับ RG.conquerer นะครับ คลิปนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวบราวร๊อก 9 ดาว max กันนั่นเองนะ ซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวแบบเกียร์เกือบสุดนั่นเองนะฮะเพราะผมเคยรีวิวบราวร๊อก 9 ดาว max ไปแล้วที่ ID 2 นะฮะแต่ว่าอันนั้นมันเป็นเกียร์ฟรีไงนะฮะแต่อันนี้มันเป็นเกียร์เกือบสุดเนาะแบบว่าถ้ามันจะ สุดอีกนิดนึงก็ตรงตามล่าอัปเกรดธาตุแล้วก็ ช่องหน้าขอให้มันใช้ดีๆสักนิดนึงนะฮะสำหรับผมนะตอนนี้ก็ยังถือว่าเกือบสุดแล้วกันเนาะยังไม่ถือว่าสุดขนาดนั้นนะฮะโอเคนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวบราวร๊อก 9 ดาว max เกียร์เกือบสุดที่ ID หลักกันนั่นเองนะซึ่ง ID หลักผมเปิดได้แล้วผมก็ทำการ ปั้น max เลยนะฮะโดยทำการซื้อแพ็กเกจที่มันได้กบอะนะ ไอซื้อแพ็กเกจที่มันได้กบ 9 ดาวไอเนี้ยนะแล้วก็ไป อันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไปเก็บภารกิจที่มันแจกกบมาเรื่อยๆจนมันครบ4ตัวนะฮะก็ได้ทำการปั้น9ดาว max มาอีก1ตัวนะซึ่งทีแรกก็กำลังคิดหนักเรื่องนี้แหละแต่พอได้บราวร๊อกมาปุ๊บผมลงยาวเลยนะฮะบราวร๊อก 9 ดาว max กันเลยทีเดียวนะฮะโอเคนะฮะวันนี้เรามารีวิวที่ ID หลักกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะเรามาทบทวน status เบื้องต้นของ ID หลักกันก่อนเลยนะฮะบาวล็อกเป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะครับมีพลังเวทโจมตีนะครับ ถ้าเป็นสายไหวพริบเนี่ยจะเป็นพลังเวทโจมตีนะฮะแต่ถ้าเป็นสายว่องไวจะเป็นพลังโจมตีกายนะฮะแต่ สายไหวพริบเนี่ยก็มีพลังโจมตีกายหลุดมานิดนึงด้วยนะเห็นไหมประมาณนั้นอ่ะ500,000อ่ะ บาวล็อกเป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะมีพลังเวทโจมตีอยู่ที่ประมาณ3ล้านนะฮะ อันนี้คือผมได้จากร่าง9ดาว max เลยเนาะก็ถ้าเป็นร่างเวล160ก็อาจจะเบาลงมานิดนึงนะฮะ อันนี้เป็นร่าง9ดาว max นะมันก็เลยดูแรงกว่านะฮะอันนี้เป็นพลังเวทโจมตีอยู่ที่3ล้านหน่วยนะฮะมีพลังชีวิตที่ร่าง9ดาว max อยู่ที่9ล้าน3นะฮะใช่ฮะ9ล้าน3นะฮะมี ค่าและธาตุที่ใช้ในร่าง9ดาว max เนี่ยมันในร่าง9ดาวเลยก็ได้นะเพราะว่านี้มันถ้าเป็นร่าง9ดาวเนี่ยมันจะนับหมดทุกอย่างนะฮะในร่าง9ดาว9ดาวเนี่ยบาวล็อกจะใช้แร่ประมาณ 1,800 นะซึ่ง ตัวนี้อ่ะถ้าเป็นร่าง hyper ตัวนี้ก็น้อยแล้วนะสำหรับบาวล็อกเนี่ยผมมองว่าถ้าใช้ ถ้าเป็นแบบตัวที่แบบแบกได้เนี่ยแบบนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับผมถือว่ายอมเสี่ยงเลยนะสำหรับตัวนี้บาวล็อกเนี่ย1,800นี่ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับผมเนี่ยสำหรับใครจะมองว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะแต่ผมมองว่าส่วนตัวผมโอเคกับ 1,800นะฮะสำหรับบาวล็อกนะฮะส่วนระยะเวลาการเกิดการสร้าง ranger ใหม่เนี่ยที่เป็นร่าง9ดาว max นะจะเป็น4วินะฮะแต่ว่าถ้าเป็น9ดาวเวล160ก็จะเป็น8วินาทีนะฮะโอเคนะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวบาวร็อกกันต่อก่อนนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมีทดสอบกับ ID ลองด้วยนะซึ่งผมจะให้ทดสอบกับบาวล็อกที่เป็นเกียร์ฟรีนั่นเองนะฮะซึ่ง ก่อนเราจะไปชนกับบาวล็อกเกียร์ฟรีเนี่ยเราจะไปชนกับด่านก่อนนะเพื่อทดสอบความแรงก่อนเลยนะฮะอันนี้คือ เสียดายอย่างหนึ่งที่มันแบบยังไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุแบบไว้แบบ ตอนนี้คือผมมีแผนการแล้วแต่ผมไม่บอกแผนดีกว่าถ้า <laughs> ผมขออนุญาตไม่บอกนะเพราะเดี๋ยว แผนมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากหน่อยเนาะไว้เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมมันจะอธิบายอีกทีหนึ่งในภายหลังแล้วกันสำหรับแผนที่ผมวางไว้นะฮะโอเคนะเรามารีวิวบาวร็อกกันก่อนเลยนะซึ่งในตอนนี้เนี่ย นะฮะบาวล็อกนี่ฮะนี่ skill ร็อกนะครับเราไม่จำเป็นต้องอ่าน skill แล้วใช่ไหมไม่หรอกนะฮะนี่ฮะ2ทีเลือดครึ่งหลอดนะฮะนี่ยังไม่ใช่อัปเกรด5นะก็ สำหรับผมส่วนตัวนะฮะเจอในลีกตอนที่ยังไม่เจอไม่มีมันเนี่ยตอนที่มันยังไม่มีมันแล้วก็ตอนที่เจอมันนี่โคตรโคตรแรงเลยนะฮะโคตรแรงเลยนะฮะมันพลิกเกมผมได้บ่อยมากเลยนะเวลาอัดหน้าบ้านแล้วตีกลุ่มไม่แตกเนี่ยมันตีผมแตกแพ้ได้เลยนะไอ้บาวล็อกเนี่ยทำเป็นเล่นนะฮะ นะฮะโอเคนะเราไปชนกับบาวล็อกเกียร์ฟรีกันดีกว่านะฮะซึ่ง บาวล็อกมันก็มีอยู่ ID เดียวนะฮะ ID 2นะส่วน ID 6 ยังไม่ได้ปั้นเลยนะสำหรับบาวล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมค่อย หาเวลาไปปั้นมันอีกทีนึงก่อนแล้วกันนะฮะนี่อาจิฮูฮีนะฮะ ID 2นะฮะ นี่ชนกับบาวล็อกเกียร์ฟรีประมาณนี้นะเป็นบาวล็อกล่าง9ดาว max เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นบาวล็อกเกียร์ฟรีนะสำหรับ ID 6 ไอ้ ID 2นี่นะฮะอย่าร้อนครับอย่าร้อน นะฮะเรามาชนกับบาวล็อกเกียร์ฟรีที่ ID 2 กันดีกว่าซึ่งในวันนี้นะฮะ ID หลักของเราก็เกียร์มันค่อนข้างที่จะ full แล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้คือก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่แบบทำให้แบบบาวล็อกมันแบบ แบบมันก็ดูแบบแรงขึ้นด้วยนะที่เป็นบาวล็อกเฮ้ยแต่บาวล็อก ID 2 ออกมาเยอะจังวะเนี่ยครับนี่บาวล็อกโดนแน่นอนนะกับบาวล็อกที่ไม่ใช่โดนแน่นอนนะ ID 2 เป็นสายฟรีนะแล้วก็ยังไม่มีเกียร์ด้วยนะ เมื่อไหร่จะเปิดได้ล่ะ เมื่อไหร่จะเปิดได้แล้วไก่ทองมาด้วยโอ้โหนะฮะก็นะความต่างชั้นของเกียร์แต่ว่าเฮ้ย ทำมันเล่นสายฟรีสาย damage ใส่กันก็มีล้มหายล้มอยู่เหมือนกันนะ ทำไปเล่นเนี่ยเกียร์ฟรีแค่เกียร์ฟรีบาวล็อกมันก็ดีอยู่แล้วนะสำหรับผมเนี่ย แค่เกียร์ฟรีใส่แบบยังไงนะใส่แบบ ใส่แบบ ID 2อ่ะมันก็แรงอยู่แล้วอ่ะดูดิดูบาวล็อกเกียร์ฟรีดิครับทุกคน นี่บาวล็อกเกียร์ฟรีนี่แบบก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ ที่แบบนี่บาวล็อกเกียร์แบบเกียร์ค่อนข้างที่จะ full เลยนะทุกคน สำหรับผมสำหรับ ID หลักผมเนี่ยเกียร์ค่อนข้างที่จะ full เลยเนาะแต่ว่า บาวล็อกเกียร์ฟรีแม่งก็ได้ขนาดนี้แล้วโอ้โหถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ ล้ำค่ามากนะสำหรับผมเนี่ยถือว่าแบบมันอะ คุ้มค่าแก่การปั้นมาอย่างแน่นอนนะฮะนอกจากว่าตัวใหม่ๆออกมามันจะโหดกว่าเดิมนะฮะ มันจะมีอยู่อย่างเดียวนะคือมัน ตัวนี้มันน่าจะเล่นไม่ได้เพราะว่าพอตัวใหม่ๆมามันอาจจะแบบ skill แม่นกว่าตัวเก่าๆอะไรประมาณนี้ทำให้แบบการใช้งานตัวเก่าๆอาจจะแบบที่มันมานานแล้วมันก็อาจจะมีประสิทธิภาพที่มันลดลงแบบไม่ได้ดีเท่าตัวใหม่ๆนะฮะอันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่อันนี้ผมคิดว่า ถ้าว่าผมปั้นบาวล็อกตอนนี้ผมว่ามองว่าตัวนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะคุ้มนั่นเองนะฮะเนี่ยดูครับแค่เกียร์ฟรีก็ แทบจะชนกับเกียร์แบบนี้ได้แล้วเนาะแต่ว่าแหละนะบาวล็อกมัน แต่อย่าว่าแหละบาวล็อกมันตัวมันค่อนข้างที่จะบางนะแต่ว่ามันไม่บางกับ ID หลักผมเลยนะฮะมันแรงกับ ID หลักผมอย่างเดียวนะฮะมันแรงกันกับ ID หลักผมอย่างเดียวนะมันไม่บางใส่ผมเลยอ่ะมันแรง แรงเลยนะฮะมันไม่บางเลยนะมันแรงเลยอ่ะ กับ ID หลักผมนะมันยิงแบบปาดป้าป้าบหายหมดเลยนะหายกฝูงกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ ID หลักผมเวลาเจอบาวล็อกเนี่ยโอ้โหแบบ อ้ายแบบเวลาโดนมันยิงหายยิงหายนี่แบบรู้เรื่องกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้รู้เรื่องกันเลยทีเดียวเนี่ยนี่ครับดูว่าเกียร์ฟรีก็ แต่ว่าตัดประมาณนี้ดีกว่านะเดี๋ยวมันจะนาน <laughs> ดูท่าแล้วนานเนี่ยนานด้วยนะเนี่ย นะฮะโอเคมาเดี๋ยวเรามา PVP จริงกันเลยดีกว่าซึ่งวันนี้ผมก็ลืมตี PVP เมื่อเช้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่นะตอนนี้เจอเป็นธาตุมืดเจอไอเจมนะไอเจมผมก็ยังเล่นอยู่นะอุ้ยเกือบเพลินนะเกือบเพลินกับใช้ทีมวาล็อกตัวเดียวไป <laughs> นะฮะนี่ฮะ คือ week นี้มันมีแบบไอเสาท่าแสงมาด้วยนะทำให้แบบการใช้งานท่าแสงเนี่ยแม่งมันก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมอีกนะฮะแบบโอ้โห เนี่ยโอ้โหโอ้โห นะฮะ ก็ damage มันด้วยความที่ว่ามันเป็น ตัว damage ธาตุแสงที่แบบมันเถื่อนกับธาตุมืดอยู่แล้วใช่ไหมพอเจอกับธาตุปกติเนี่ยพอมันเป็น damage หนึ่งเท่าใส่กันเนี่ยผมก็มองว่าตัวมันก็ยังค่อนข้างที่จะแรงอยู่นั่นเองนะสำหรับบาวล็อกเนี่ย คือยังไงดีอ่ะ คือเอาจริงนะ ปกติวันนี้เป็นวันอังคารใช่ไหมทุกคนวันนี้วันอังคารปกติผมไม่ขึ้นมาถึงระดับนี้ได้นะปกติผมจะติดอยู่ประมาณ 2,200 ถึง 2,100 นะฮะ ตอนที่ไม่มีบาวล็อกเนี่ยคือมันค่อนข้างที่แบบ อ่ะก็นั่นแหละครับตอนที่ไม่มีบาวล็อกทุกคนก็น่าจะได้เห็นช่วงนั้นไปแล้วแหละช่วงที่ผม PVP อย่างยากลำบากนั่นเองนะฮะ โอ้ยทีมนี้เจอเป็นบาวล็อกเกียร์โดนด้วยนะครับซึ่ง น่ากลัวเลยนะบาวล็อกเกียร์โดนเนี่ย <laughs> ลองเสี่ยงนะฮะลองเสี่ยง คือในลีกระดับผมเนี่ยตอนนี้ที่หลังจากที่ผมได้บาวล็อกมาเนี่ยคือมันจะเจอแต่พวกบาวล็อก9ดาว max แล้วไง ถ้าไม่เจอก็คือแบบจะเป็น hyper max หรือว่า9ดาวเวล160ไม่ก็ไม่เจอแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมจะเจอตอนนี้นะจะเจอเป็น9ดาว max แล้วนะฮะแล้วแม่งก็แบบ นั่นก็มีพลิกกันไปพลิกกันมาอยู่นะสำหรับเวลาที่ผมไปเจอพวกบาวล็อก9ดาว max อะไรประมาณนี้แบบมันก็แบบไม่ได้ว่าจะ เราตีแล้วเราจะชนะเราตีแล้วเราจะแพ้อย่างเดียวนะเพราะว่าเวลาเราเจอเนี่ยเราต้องดูรอบข้างด้วยเนาะ แต่ปกติเนี่ยรอบข้าง ที่ผมเจอเนี่ยมันก็จะดีๆหน่อยนะแต่บางทีมก็ใส่เกียร์แบบอะไรนะ ใส่เกียร์7ดาวช่องหน้าแล้วแบบช่องกลางเป็นรองเท้าช่องหลังเป็นกระดิ่งเนี่ยอันนี้คือมันค่อนข้างที่จะบางนะแล้วแต่ผมว่าแพ้นะฮะมันค่อนข้างที่จะเปราะบางเลยนั่นเองนะดูทีมเดี๋ยวนะ เอ้ยทำไปเล่นเกียร์โดนมันเยอะนะเนี่ยมันก็จะเจอแบบเกียร์ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะฮะคือ ถ้าเจอเกียร์ประมาณเนี้ยเกียร์แบบช่องกลางเป็นสมมติช่องกลางเป็นรองเท้าอ่ะช่องหน้าเป็นโดนแน่นอนช่องกลางเป็นรองเท้าช่องหลังเป็นกระดิ่งเนี่ยอะไรประมาณนี้นะมันก็จะแบบมันก็มีความเปราะบางแต่ว่า มันก็มีความเปราะบางสูงอยู่นะเวลาที่ผมเจอเนี่ยโอ้ มีของดีมาให้เจอซะแล้วนะฮะ เอาล่ะครับทุกคน เราจะเจอ แบบไหนมาดูกันโอ้โห เจอตัวกันบินนะแต่ไม่ได้เจอตัวบินนะฮะทีมนี้โอเคดีดีดีรอดไปนะฮะถ้าเจอตัวบินเนี่ยซวยเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เนี่ยดูเอ้ยเจอบาวล็อกอีกแล้วนะฮะเนี่ยฮะก็ในลีกระดับนี้ผมว่า ถ้าเจอบาวล็อกอ่ะอันนี้ผมพูดถึงในระดับประมาณ Master 3เลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าแทบจะเจอบาวล็อกทุกทีมอยู่แล้วนะฮะคือรีไปรีมาก็จะวนๆอยู่ จะมีใช้งานอยู่ 2-3 ตัวก็ที่จะเจอตลอดก็เป็นเอเลนบาวล็อกนะฮะที่ผมเจอมาตลอดนะก็เป็นเอเลนกับบาวล็อกนี่แหละตัวอื่นผมไม่แน่ใจว่าจะเจอตัวอะไรมากนะฮะ คือ เอเลนอ่ะเป็นหนึ่งในตัวเก่าที่แบบผมว่ายังเก่าอยู่นะสำหรับเอเลนเนี่ยตัวอื่นเนี่ยจะมีผลัดเปลี่ยน meta เข้ามาใช่ไหมแต่เอเลนเนี่ยผมมองว่าผมยังเห็นอยู่ตลอดนะตอนนี้ คือด้วยความที่ว่าอาจจะมีตัวใหม่ๆมาที่ยังแบบยังไม่ดีเทียบเท่าเอเลนก็ได้นะอ๋อคนไทยด้วยเหรอขอโทษครับ ผมไม่เห็นนะฮะผมไม่เห็นนะว่าเป็นจับคู่ซอนเลนนะฮะเนี่ยเอเลนบาวล็อกเนี่ยยังไงเราก็เจอแทบจะตลอดอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยเอเลนอีกแล้วนะฮะผม คือแบบในลีกมันก็แบบ มันก็นะ นี่ไม่มีทั้งคู่เลยนะฮะตัดคู่เลยตัดคู่กันเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยถ้าไม่เจอก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าเจอมันก็จะเจอ แบบผมรี5ทีมเจอไม่เจอสัก1ทีมอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับบาวล็อกคู่เอเลนนะฮะ เป็น ยังไงซะแบบบาวล็อกมันก็ยังตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะตอนนี้แต่ว่าตอนคิดถ้าเป็นอนาคตเนี่ยผมไม่รู้ว่าการใช้งานของมันจะ ลดลงประสิทธิภาพไปมากแค่ไหนนะแต่ว่าคิดว่ายังไงตัวนี้ก็ยังผมมองว่าน่าจะ meta ยาวอยู่นะสำหรับบาล็อกเนี่ย ถ้าเป็น combo แร่หนืดเนี่ยมันก็มีอาจจะมีแบบผลัดเปลี่ยนแบบสลับกัน meta combo แร่หนืดกับตัวหนืดเนี่ย แร่หนืดกับตัวหนืดเนี่ยจะเป็น combo ที่แบบสลับสับเปลี่ยน meta กันไปเรื่อยๆนะวันไหนที่มัน buff มันก็จะแบบไออันนึงก็ดีกว่าอีกอันนึงนะฮะ แต่ด้วยความที่ว่า ผมดูใครดีอะดู มาเฟียดูคนนี้เนี่ยครับบาวล็อกก็นี่ผมว่าเขาเล่น combo ตัวหนืดนะเนี่ยตัวหนืดหมดเลยนะฮะใส่ตอนนี้ตัวหนืดแต่ว่า ก็ยังใช้บาวล็อกมาเป็นแบบ ปิด damage อะผมมองอย่างนั้นนะพอบาวล็อกมาปิด damage เนี่ย มันแบบค่อนข้างที่จะแรงเลยนั่นเองนะฮะโอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าสำหรับวันนี้นะคลิปในวันนี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะสำหรับบาวล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึงตอนที่แบบได้เกียร์สุดกว่านี้จริงๆนะแบบ อัปเกรดธาตุแบบช่องหน้าเป็นเกียร์ ลดระยะเวลาการสร้าง ranger นะฮะ30 เปอร์อะไรประมาณนี้แบบ ไว้เจอกันแบบเกียร์แบบฟูๆเลยนะเกียร์แบบฟูๆแบบ ประมาณไหนดี นี่ไว้เจอกันเกียร์ฟูๆแบบนี้เลยนะโอเคอันนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวบาวล็อกอีกทีนึงก็จะเจอแบบตอนเกียร์ประมาณนี้นะจะเจอหรือเปล่าว่าชาตินี้นะฮะ จะวิ่งได้เกียร์ก่อนไหมนะฮะนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง RG Conqueror กันด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหนเนี่ยก็สามารถขอกันเข้ามาได้นะถ้าผมมีผมจะรีวิวให้ถ้าผมไม่บิดด้วยนะจะรีวิวให้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ